คิงโคมิน มาเล่นกันครับ ไปครับผม เฮ้ย มาพี่จะ หมาโมยเหรอฮะ อืม จะมาเล่นหมาขโมยเหรอครับ จอหน้าคุณเนี่ยครับ เอาไง เอาไง ไม่ยอม ไปครับ แกะเลยอีกลำหนึ่ง จอหน้าขุนครับ ดันกันไปแล้ว ทิมเลย กินครับผม ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ไปครับ เม็ดไปครับ เม็ดไปครับ สร้างสามเหลี่ยมเรียบร้อยท่านผู้ชม ทำอะไร ทิมใส่มาไปเลย ดันขึ้นไปครับ โกนขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ อืม ไม่สนใจครับ ไปครับ เฮ้ย หนีแล้วเหรอ ฮะ น้องขุน น้องขุนหนีอะ ขุนหนีว่ะท่านผู้ชม ไปครับ โคนไป เรือตามครับ มาไปครับ ตุ่มตามนะครับ ซ้อนเลย นี่ ถอยมาเหรอ ดันแล้ว กินตัวนั้นกินตัวนี้ กำลังยังไม่พอ ม้วนมานิดหนึ่งนะครับ อืม ดันตัวนั้นเหรอ ดันยันไปเลยครับ เพราะว่ามันเปิดหน้าคุณเขา เอาคำนวณพลาดละสิ <laughs> คุณหนีอย่างเร็ว โห คุณแม่งหนีอย่างไว ทิมใส่โคนครับ กินเปล่า โคนหนีแล้วนะครับ ไปครับ อีกตัวหนึ่งครับ ม้า อืม เราป้องกันเบี้ยตัวนี้ไว้ก่อนดีกว่า เผื่อพลาด เฮ้ย รู้นี่นะ ไปครับ ขนขึ้นเลย ไม่ต้องกังวลเบี้ยนะครับ มันมีม้า อ่า มันมีม้าผูกอยู่ เดี๋ยวผมจะแลกเลยท่านผู้ชม กินนี่ครับ กินดีครับ กินครับผม โอ้แม่งบุกโคตรโหดมาท่านคิงโคมิน เจาะตัวนั้นแหละครับ ไปครับ เรามีม้าจับเรืออยู่ท่านผู้ชม เราไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ย ดีว่ะ ตุ่มตามเลยดีไหม ไปครับ ตีประชิดดีกว่า เฮ้ย คุณหนีไปทางด้านนั้นแหละ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะเอา ไม่ดีว่ะ ไม่ได้ ตอนแรกผมกะจะโดดม้าไปแลกโคนเนี่ย แต่ว่ามันดูแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไป ทำให้คุณเขาเล่นยากนะครับ แต่มาตรงไหนก็เสร็จไปหมด <laughs> เอาว่ะ คุณแม่งโอ้โห ดีหัวซุกหัวซุนเลยไหม ไปครับ โคนขึ้นไป อืมอืมอืม เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดยางเรือนะท่านผู้ชม อย่างนี้ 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 โอเค ไปครับ ม้วนลงมาตรงนี้ เป็นการแกะเม็ดออกนะครับ อ่า ทำอะไรอ่ะ กินเลยดีไหมอืม จ่อม้าหน่อยดีไหม มาจ่อตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ถ้าผมเอาคราวนี้วัตถุดิบน่าจะพร้อมแล้วแหละ อืม โดนม้ามาแลกเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ <coughs> ผมกินไปก่อนดีกว่า กินเม็ดไปก่อน ให้คุณเขาลงมาใกล้ๆนะครับ โอเค ไปครับ ตัวที่สอง อืม ไม่ยอมกินเว้ย ตามนะท่านผู้ชม กระเถิบก่อนครับ เฮ้ย มาต่อม้าว่ะ จะกินม้าเหรอครับ ผมกินโคนไปก่อนดีกว่าท่านผู้ชม ดีไหมวะ ไล่เรือไปก่อนดีกว่า อ่ะ วิชาไล่เรือ นั่นแน่ตามแผนท่านผู้ชมดูแต้มนี้ดีๆนะครับ ตูม ท่านผู้ชมคิดว่าโคนเขาต้องกินใช่ไหมครับ แน่นอนต้องกินไปครับ <laughs> กินไปเลย เรามันโหดร้ายอยู่แล้วนะครับ บังคับแล้วล่ะคือเมื่อนั้นเรากินเรือเขานะครับ กินแล้วก็เปิดลุกด้วย ชั่วเลยไง คุณคิงโคมินทำไงดีคุณจะทำไงดี ตูมตามแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาเดินไหนนะเพราะว่ามันพลิกแพลงได้เยอะมากนะครับแต้มนี้ ใช่คือถ้าเขากินถ้าเขาเอาม้ากินม้าผมเขาแพ้เลยนะครับ กินลุกแล้วก็ลุกอีกทีหนึ่งแพ้เลย เขาขยับเรือนะครับ โอเคซึ่งก็ กินม้าเปิดลุกครับผม โอเคไปครับลุกอีกทีหนึ่ง อืม เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวมันแต้มไหนดี ผมเปิดลูกกินเรือดีกว่ามาเปิดลูกกินเรือนะครับ จริงๆไม่ได้เปิดลูกกินเรือหรอก เพราะว่าขุนเขาหนีปุ๊บผมก็จะเอาเรือซ้ำกินมาครับเรียบร้อยแพ้